Practice makes progress. นี่คือตัวอย่างการฝึกฝนและพัฒนาภาษาอังกฤษของเด็กชายยศกร จำวงลา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ซึ่งระหว่างการฝึกฝนและพัฒนา ภาษาอังกฤษของนักเรียนนั้น นักเรียนก็จะได้รับคำแนะนำในเรื่องของการออกเสียงคำศัพท์ การออกเสียงคำในระดับประโยค ทำให้นักเรียนสามารถพัฒนาการออกเสียงภาษาอังกฤษ และมั่นใจในการนำเสนอมากยิ่งขึ้น ซึ่งเด็กชายยศกร จำวงลา เป็นตัวอย่างหนึ่งของนักเรียนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ พัฒนาภาษาอังกฤษของตนเอง และพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขตามคอมเมนต์ ตามคำแนะนำของคุณครูเสมอ ทำให้พัฒนาการด้านการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนมีการพัฒนาที่เห็นได้ชัดมากขึ้น ฮัลโหลพี่ปราง หนูทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ขอชมก่อนเลย ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะต้องมาซ่อมคำศัพท์หรือประโยคอะไรบ้างนะคะ ประโยคที่หนึ่ง นี่ประโยคที่หนึ่ง หนูผ่านแล้วนะคะ ออกเสียงตามนั้นเลยเนาะ แล้วก็ประโยคที่สอง เราจะมาซ่อมคำหนึ่งคำค่ะ คำว่า instrument instrument เน้นคำว่า in in instrument นะเน้นเสียง in อันนี้ครูโน้ตให้แล้ว แล้วก็ออกเสียงว่า instrument instrument นะลองลองลงในประโยคดูนะครับ แก้แค่นี้ straight ที่ instrument เนาะ ins instrument instrument อ่าข้อสามมีมีออกเสียงเพี้ยนหนึ่งคำเท่านั้นนะครับ นอกนั้นน่ะได้แล้ว
Hello everyone, my name's Yoska Jongla, or you can call me Blanc. I am eleven years old. I'm from Primary five at Banosan School. Today I will present basic question for communication. Let's get started. What language can you speak? What language can you speak? Means คุณสามารถพูดภาษาอะไรได้บ้าง What is your favorite musical instrument? What is your favorite musical instrument? Means คุณชอบเล่นเครื่องดนตรีชนิดไหน Where do you want to go in Thailand? Where do you want to go in Thailand? Means คุณอยากไปเที่ยวที่ไหนในประเทศไทย Can you teach me English, please? Can you teach me English, please? Means คุณสามารถสอนฉันพูดภาษาอังกฤษได้ไหม Do you like Thai fruit? Do you like Thai fruit? Means คุณชอบผลไม้ไทยไหม Do you like to cook food? Do you like to cook food? Means คุณชอบทำอาหารหรือเปล่า Do you like to listen to Thai song? Do you like listen to Thai song? Means คุณชอบฟังเพลงไทยไหม That's all for today. Thanks for listening. Goodbye.